ขอเจริญสุขสวัสดีพิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลทุกทิพาราตรี แด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน เรื่อง อุกัตเถสุรมิจฉันติ เมื่อถึงยามคับขันประชาชนต้องการ คนผู้กล้า กล้ายินดีมีจิตไม่ริษยา กล้าสู้หน้าท้าทาย มิไหวหวั่น กล้ายืนหยัดวัดใจในหลักการ กล้าต่อต้านค้านโทษการกดขี่ กล้าต่อสู้อยู่ทนเพื่อคนรัก กล้าใจพักรักธรรมด้วยความดี กล้าคิดนำ ย้ำจิตไม่คิดหนี กล้าแสวงดีมีตนเพื่อชนชาติ กล้ายินดีมีจิต ไม่คิดริษยาใคร นะยินดี ที่จะให้คน ที่ประสบความสำเร็จนั้น ได้เห็นถึง ความสำเร็จของตนที่มีคนสนับสนุน คือพร้อมที่จะส่งใจช่วย พร้อมที่จะให้กำลังใจ ไม่อิจฉาริษยาว่า ผู้นั้นจะดีได้หน้ากว่าตนก็ตาม แต่มองถึงประโยชน์ส่วนรวม มองถึงความสำคัญของ ศักยภาพ ประสิทธิภาพประสิทธิผลของคนผู้มี ความรู้มีความสามารถ คือกล้ายินดี เรียกว่ามีหลักธรรม ในเรื่องของพรหมวิหารสี่ หนึ่งคือ เมตตาความรัก สอง กรุณาความสงสาร สาม มุทิตาความพลอยยินดี สี่ อุเบกขา มีจิตวางเฉยได้ คนที่มีหลักของพรหมวิหารคือเครื่องอยู่ของผู้ประเสริฐ ก็ต้องแสดงออก อย่างอาจหาญกล้าหาญพอสมควร โดยเฉพาะเรื่องมุทิตา ซึ่งจะกำจัดความอิจฉาริษยาจากจิตใจได้ กล้ายินดีมีจิตไม่ริษยากล้าสู้หน้าท้าทายไม่ไหวหวั่น กล้าสู้หน้าท้าทายไม่ไหวหวั่น คนเราเมื่อ มีความดีอยู่ในตัว ไม่ทำชั่วทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีความมั่นใจในสิ่งที่ตนทำ กับความดีที่ตนได้สั่งสมมา ก็จะท้าทายต่อพวกหมู่มาร พวกคนชั่ว พวกคนผ่าน ที่จะมาคอย กลั่นแกล้งขัดขวาง เพื่อไม่ให้คนดียืนหยัดอยู่ในหลักการและสังคม ก็พยายามที่จะหาทางโค่นล้มอยู่ตลอด แต่คนดีนี้มีอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่มีใจที่แน่วแน่ มั่นคงในการทำความดีมั่นคงในสิ่งที่ตน พอที่จะช่วยเหลือสังคมประโยชน์ส่วนรวมได้ ก็ท้าทายไม่ไหวหวั่น กับคนที่เป็นคนพาล ทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งที่เห็นกับที่ไม่เห็น ทั้งมุมสว่างและมุมมืดแต่คนที่กล้าสู้หน้า กับความดีที่ตนสั่งสมมากับ หลักการประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งจึงไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคทั้งปวง กล้ายืนหยัดวัดใจในหลักการ ถึงบางเรื่อง ที่จะต้องเลือก เป็นเกมวัดใจของคน กับสิ่งที่เรียนมากับสิ่งที่ปฏิบัติมา เมื่อมีอามิส ที่ล่อลวง ให้ไปตามเกมของคนที่ต้องการ ให้เรานั้นเปลี่ยนใจ แต่บุคคลนั้นกล้ายืนหยัดและก็วัดใจตนได้ กับสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เห็นกับสิ่งที่ถูกใจ ถูกใจกับคนส่วนมากแต่ไม่ถูกต้องก็ยืนหยัดอยู่ หรือ ถูกใจ กับคนที่ อาศัยประโยชน์กับตนแต่มันไม่ถูกต้องก็ยืนหยัดได้ เกมวัดใจของบุคคลผู้กล้ายืนหยัดในหลักการ และความถูกต้อง ไม่เห็นแก่หน้าไม่เห็นแก่ ความไม่ดีที่บุคคลนั้นทำแม้จะเป็นคนที่คุ้นเคยก็ตาม เรียกว่าไม่มีอคติอยู่ในใจความลำเอียงก็ไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดความลำเอียงก็จะทำให้เสียความยุติธรรมลำเอียงเพราะรักก็โฉด ลำเอียงเพราะโกรธก็ชั่ว ลำเอียงเพราะหลงก็มัวลำเอียงเพราะกลัวก็เสีย ไม่ลำเอียงทั้งด้านทาง ธรรมและทางจิตใจของตน อย่ากล้ายืนยันวัดใจในหลักการกล้าต่อต้านค้านโทษการกดขี่ วิกฤตจะสร้างวีรบุรุษ ก็จะเป็นเรื่องของการต่อต้าน การกดขี่ข่มเหงอารัดเอาเปรียบก็จะมีคนที่ คิดช่วยเหลือ จึงรวม ชนรวมกำลัง รวมความคิด เพื่อจะต่อต้าน กับการถูกกดขี่ ไม่ให้ยืนยันด้วยกำลังของตนต้องพึ่งพาเขาอยู่ตลอด หรือความไม่ถูกต้องในเรื่องของการปกครองในเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีก็ตามที่ไม่ถูกต้องและก็ ทำให้สังคมเดือดร้อน ก็จะมีวีรบุรุษวีรสตรีนั้นเกิดขึ้นในช่วงของวิกฤตต่างๆ เราก็เคยศึกษาเกี่ยวกับประวัติ สากลที่มี เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิกฤตสร้างโอกาส ให้กับคนที่มีความกล้าในยามคับขันไปที่ประชาชนต้องการ เพราะว่าแต่ละช่วงยุคสมัยก็จะมีคนกล้าอยู่ในยุคนั้น ก็มีการจดบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ใน เรื่องของวีรบุรุษวีรสตรี ประเทศไทยเราก็เช่นเดียวกันก็มีทั้งวีรบุรุษมีทั้งวีรสตรี ถ้าเป็นวีรสตรีในยุคที่เราพอจำได้ก็คือ สมเด็จพระศรีสุริโยไทย แล้วก็มีมาที่มีการจดบันทึก จนมาถึงยุคของระดับ คุณหญิง ระดับเจ้าเมืองก็น่าจะเป็น คุณย่าโม ท้าวสุรนารี ก็เป็นวีรสตรีที่ชาวไทยให้ความเคารพนับถือ ยกย่องเชิดชู หรือถ้าเป็นของระดับชาวบ้าน ก็จะมีชาวบ้านบ้านบางระจัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษวีรสตรี ที่ต่อต้าน ต่ออริราชศัตรูที่มากดขี่ข่มเหง ไล่ฆ่าฟันเด็ก ผู้ใหญ่เฒ่าคนแก่คนในชาติสยามในช่วงนั้น ในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา ที่จะสูญเสียให้ เอกราชให้แก่ทางพม่าไป แต่ก็มีวีรบุรุษเกิดขึ้นก็เราก็จะทราบตามประวัติของเราก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ระยะเวลาที่เสียกรุง7 เดือนก็กอบกู้เอกราชมาได้ในระยะเวลาที่รวดเร็วมาก ถือว่าเป็นยอดนักรบเป็นยอดวีรกษัตริย์เลย กอบกู้เอกราชขึ้นมาแล้วก็สร้างกรุงธนบุรีขึ้นมาใหม่ วีรกรรมของวีรบุรุษก็ต้องอาศัยวิกฤตต่างๆนี่คือเล่าเรื่องเกี่ยวข้องกับ เมื่อถึงยามคับขันของประชาชนก็จะต้องมีคนกล้า ที่จะต้องต่อต้านยืนหยัด กล้าต่อต้านการโทษการกดขี่ กล้าต่อสู้อยู่ทนเพื่อคนรักคนเรานั้น บางครั้งเราเอาตัวเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ แต่เมื่อมีความผูกพันเมื่อมีคนรักอยู่เคียงข้างหรืออยู่ข้างหลัง ก็ต้องที่จะกล้าต่อสู้กล้าที่จะอยู่ทนเพื่อคนรัก คนที่รักโดยตรงกับคนที่รักโดยส่วนรวม เหมือนอย่างที่ เหล่าทหารนักกล้า ที่ไปอยู่ตาม ชายแดนเพื่อป้องกัน ไม่ให้อริศัตรูเข้ามารุกรานแผ่นดิน ก็จะต้องอยู่ต่อสู้อยู่ทนเพื่อคนรักก็คือประชาชนไทย และคนรัก ที่เป็นเหล่าญาติก็ตาม การทำหน้าที่ในครั้งนี้ก็ทำเพื่อคนรักทั้งหมดเพื่อให้คนรักเหล่านั้นได้รอดปลอดภัย สิ่งนี้ก็ถือว่าอยู่ในเรื่องของยามคับขันของประชาชนก็จะต้องมีคนกล้าเหล่าทหารก็จะต้องกล้าแสดงต่อสู้ อยู่ทนอยู่ที่ ลำบาก และก็ต้องวางแผนในการที่จะทำอย่างไรก็ได้ให้ชนะ ในการรบเพื่อคนรักได้อยู่กันอย่างปลอดภัย กล้าใจพักรักธรรมด้วยความดี คนเรานั้น ต้องมีความเด็ดเดี่ยวในการแสดงความจงรักภักดี และรักความถูกต้องในความดีที่ตนทำการแสดงความจงรักภักดีมีเสาหลัก ของการยืนหยัดมีหลักการและเหตุผล วัตถุประสงค์ที่ถูกต้องรักในเหตุผลรัก ในความดีที่เป็นอยู่ อย่างนี้ก็เป็นขวัญใจของคนทั่วไป อย่างน้อยก็มีที่พึ่งพาอย่างน้อยก็เป็นที่พึ่งอาศัยของคนส่วนรวมได้ กล้าคิดนำย้ำจิตไม่คิดหนี กล้าคิดกล้าทำและก็ไม่หนีด้วยไม่หวั่นไหวด้วย กล้าพูดแล้วก็ต้องกล้าทำ ก็มาจากการกลั่นกรองความคิด ไม่คิดหนีแม้เรื่องนั้นจะเป็นอุปสรรคก็ตาม และก็หวังว่าท่านทั้งหลายก็คงจะเคยมีประสบการณ์ พูดแล้วก็ต้องทำย้ำแล้วก็ต้องคิดคิดแล้วก็ต้อง สร้างผลให้เป็นเครื่องปรากฏไม่คิดหนีจนกว่า สิ่งนั้นที่เราทำจะทำให้สำเร็จได้ เรียกว่าอุดมการณ์แน่วแน่กับใจไม่ท้อแท้ต่อ อุปสรรคที่มาขัดขวางก็ตาม จึงไม่คิดหนีจนกว่าจะสำเร็จเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าเราหนีไปก่อน แสดงว่าเราไม่กล้าต่อสู้กับปัญหา ปัญหามีไว้แก้ไม่ให้มีไว้หนี เราต้องแก้ที่ต้นทางต้นสายปลายเหตุ เข้าใจสาเหตุก็เข้าใจในเรื่องเหตุและผลเข้าใจผลที่เป็นมา ก็ไม่คิดหนีต้องทำเหตุนั้นให้ปรากฏผลทุกอย่างก็จะจบลงเอง กล้าคิดนำย้ำคิดไม่คิดหนีกล้าแสวงดีมีตนเพื่อคนรัก กล้าแสวงดีมีตนหมายความว่าคนเรานั้นต้องพัฒนาชีวิต พัฒนาศักยภาพของตนเพื่อให้มีประสิทธิผลประสิทธิภาพ กับการยอมรับในระดับสังคมกับการ พัฒนาจุดเริ่มต้นของตนสู่จุดพัฒนาในด้านการงานหน้าที่ ก็เพื่อตนเองและก็เพื่อคนที่รักกับเพื่อประโยชน์ขององค์กรองค์การก็ตาม สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ เมื่อยามจำเป็นเราก็เห็นประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน อุกัตเถสุรมิจฉันติเมื่อถึงยามคับขันของประชาชนต้องการคนผู้กล้า พระพุทธภาษิตนี้ก็คงจะให้ความหมายกับความกล้า ของบุคคลที่สร้างประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนรวม กล้ายินดีมีจิตไม่ริษยา กล้าสู้หน้าท้าทายมิไหวหวั่น กล้ายืนยันวัดใจในหลักการ กล้าต่อต้านขานโทษการกดขี่ กล้าต่อสู้อยู่ทนเพื่อคนรัก กล้าใจพักรักธรรมด้วยความดี กล้าคิดนำย้ำจิตไม่คิดหนี กล้าแสวงดีมีตนเพื่อคนรัก ขอความกล้าในทางที่ดีของท่านทั้งหลาย จงมีผลของการให้เกิดความสำเร็จ ตามหน้าที่การงานที่ตนประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ขอความสำเร็จนั้นจงมีผล ต่อยอดของความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คือเจริญ ด้วยอายุมั่นคงยืนยง100 ปี เจริญด้วยสีบุญส่งนำกรรมกำหนด เจริญด้วยทรัพย์ทั่วทุกถิ่นกินไม่หมด เจริญด้วยยศหน้าที่ยิ่งทุกสิ่งล้ำ เจริญด้วยกำลังทางกายจิตไม่คิดละ เจริญด้วยวรรณะกุลแซ่ซ่องผิวผ่องงาม เจริญด้วยสุขทุกทิพาราตรียาม เจริญด้วยธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาสืบไป ในที่ทุกสถานในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม